สวัสดีค่ะกล้องโทรทรรศน์นำเสนอโดยณัฐริกาค่ะ กล้องโทรทรรศน์นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ไว้ส่องดูวัตถุที่อยู่ไกลออกไปมากๆ อย่างเช่นวัตถุท้องฟ้า โดยจะอาศัยหลักการรวมแสง เพื่อสามารถมองเห็นวัตถุที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หรือช่วยให้มองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น และยังมีประโยชน์ในการถ่ายภาพและบันทึกภาพอีกด้วยค่ะ กล้องโทรทรรศน์นะคะ แบ่งได้ตามหลักการสร้างภาพได้เป็น2ชนิดใหญ่ๆ คือ 1 กล้องโทรทรรศน์แบบ หักเหแสงค่ะ กล้องโทรทรรศน์แบบหักเหแสงนะคะ เป็นกล้องโทรทรรศน์ที่ใช้เลนส์นูนอย่างน้อย2ชิ้นค่ะ การสะท้อนแสงนะคะ มีลักษณะดังนี้ค่ะ แสงผ่านเลนส์ชิ้นด้านหน้าของตัวกล้อง เรียกว่าเลนส์วัตถุ ดังนั้น หักเหแสงเข้าโฟกัสไปยังเลนส์ชิ้นใกล้ตา เรียกว่าเลนส์ตานั่นเองค่ะ และในส่วนของความคลาดสีนะคะ เกิดขึ้นเมื่อเราใช้กล้องกำลังขยายสูง ทำให้ความยาวคลื่นสีต่างๆของแสงแยกออกจากกัน จึงปรากฏให้เห็นเป็นภาพที่มีสีต่างกันตรงขอบวัตถุนั้นๆค่ะ ในส่วนของกล้องหักเหก็มีเท่านี้ค่ะ และถัดไปเป็นชนิดที่2 คือกล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสงนะคะ กล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสงนะคะ เป็นกล้องที่ใช้กระจกเว้า โค้งแบบพาราโบลา เรียกว่ากระจกหลัก เพื่อให้แสงมีการสะท้อนดังนี้ค่ะ การสะท้อนนะคะ แสงจากกระจกหลักตกกระทบที่มุมต่างๆของกระจกหลัก และสะท้อนไปยังกระจกรอง ที่อยู่ตำแหน่งใกล้กับปากกระบอก มีลักษณะเฉียง 45 องศา และสุดท้าย แสงสะท้อนออกไปด้านข้างของลำตัวกล้องเข้าสู่โฟกัสที่เลนส์ตา ดังนั้นกำลังขยายจึงหาได้จากกำลังขยายเท่ากับความยาวโฟกัสของกระจกหลัก ส่วนด้วยความยาวโฟกัสของเลนส์ตาค่ะ นอกจากนี้กล้องโทรทรรศน์แบบสะท้อนแสงยังมีชนิดย่อยๆอีกหลายชนิด เช่นตัวแรก คือกล้องโทรทรรศน์สะท้อนแสงแบบนิวตัน กล้องชนิดย่อยนี้นะคะ มีลักษณะสะท้อนแสง ดังที่กล่าวไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ และในตัวถัดไปตัวที่2 จะเป็นกล้องสะท้อนแสงแบบแคลสกรีนนะคะ เป็นกล้องที่ใช้กระจกนูนชิ้นเล็กๆ เป็นกระจกรองอยู่ด้านหน้าของกล้อง การสะท้อนแสงนะคะ เริ่มจากกระจกหลัก ไปยังกระจกสะท้อนไปยังกระจกรอง และสะท้อนกลับมาและสะท้อนผ่านไปยังรูที่อยู่ตรงกลางของกระจกหลัก เข้าโฟกัสที่เลนส์ตาที่ติดอยู่ด้านหลังของกระจกหลัก และกล้องชนิดนี้นะคะ มีรูปร่างสั้นป้อม ดังภาพที่แสดงอยู่ในหน้าจอขณะนี้เลยค่ะ ถัดไปจะเป็นตัวที่ 3 ตัวที่ 3 จะเป็นกล้องโทรทรรศน์แบบชมิดแคสกรีนนะคะ คล้ายกับกล้องแบบแคสกรีน แต่ลักษณะสั้นป้อมกว่าเล็กน้อยค่ะ และมีกระจกปรับความโค้ง และยังมีกระจกปรับความโค้ง ปิดอยู่ด้านหน้าของตัวกล้อง ส่วนกระจกหลักนะคะ มีลักษณะโค้งแบบทรงกลม ดังนั้นนักดูดาวมักนิยมใช้ชนิดนี้กันมากค่ะ ดังนั้นการสะท้อนแสงผ่านกระจกปรับความโค้งไปยังกระจกหลัก แล้วสะท้อนกลับมาที่กระจกรอง จากนั้นนะคะ สะท้อนผ่านรูกระจกหลักเข้าสู่โฟกัสที่เลนส์ตาค่ะ คลิปที่แสดงอยู่ในหน้าจอนะคะ เป็นคลิปเปรียบเทียบให้เห็นการสะท้อนของแสงแบบกล้องชมิดแคสกรีนนะคะ และสุดท้ายนะคะ เป็นตัวที่ 4 คือกล้องโทรทรรศน์แบบมักสตอปนะคะ จะคล้ายกับแบบชมิดแคสกรีนนะคะ แต่ลักษณะความโค้งของกระจกด้านหน้าต่างกันค่ะ เพราะว่ากระจกปรับความโค้งดูคล้ายกับเลนส์เว้า และกล้องชนิดนี้จะไม่มีกระจกรองเหมือนกล้องชนิดอื่นๆค่ะ การสะท้อนแสงผ่านกระจกปรับความโค้งไปยังกระจกหลัก และสะท้อนกลับมายังกระจกปรับความโค้ง และสะท้อนแสงออกไปผ่านรูกระจกหลักเข้าสู่โฟกัสที่เลนส์ตาค่ะ ในส่วนของกล้องโทรทรรศน์นะคะ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ